สิ่งที่มันเกิดขึ้นเป็นเพราะความชั่วในอดีตที่เราเกิดมา พบแล้วพบเล่าก็สร้างกรรมชั่วต่างๆแห่งการผิดศีลแต่ละข้อมา ในปัจจุบันเราก็ยังผิดศีลในแต่ละข้อมา สิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นผลที่ทำให้เกิดอกุศลกรรม บั่นทอนจิตใจของเราทำให้เกิดความทุกข์ในปัจจุบัน รวมทั้งยังไม่มองเห็นถึงปัญญาแห่งการรู้แจ้ง ผลของการที่มันเกิดขึ้นกับใจของเราที่เป็นจากการผิดศีลแต่ละข้อเราก็ยังไม่รู้ สิ่งต่างๆเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นผลของอกุศลกรรมทั้งสิ้น ที่จะปิดบังปัญญาของเราให้เกิดความรู้แจ้งแทงตลอดเห็นทุกข์เห็นโทษของการที่เราผิดกรรมบท10ว่าสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นกับใจของเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวที่กระทบใจเราให้มันทุกข์มันเศร้าหมอง สิ่งต่างๆเหล่านี้ ล้วนแล้วแต่เป็นกรรมที่เกิดจากการผิด ทุศีลแต่ละข้อแต่ละข้อของเราเท่านั้น ดังนั้นกำลังใจของเราที่กลับมาเกิดแต่ละชาติจึงมีการสร้างกรรมดีบ้างกรรมชั่วบ้างสลับ กลับไปกลับมา จิตใจของเราจึงไม่เที่ยงจึงไม่มั่นคง เกิดมาชาติหนึ่งก็เคยเจอพระองค์พระผู้ที่ตรัสรู้พระพุทธเจ้าซ้ำแล้วซ้ำเล่าแต่ทำไมใจของเราเมื่อได้ฟังพระธรรมคำสั่งสอนก็ยังไม่สามารถที่จะรู้ตามองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ บุคคลที่มีบุญบารมี ท่านก็ได้กลับไปสู่พระนิพพานกันหมดแล้ว เป็นเทวดาเป็นพรหมไม่ต้องกลับมาเกิดเป็นมนุษย์มีร่างกายแบบเรา เราก็ต้องกลับมาถามใจเราว่ามันเป็นเพราะอะไร สิ่งต่างๆเหล่านี้มันเป็นเพราะความชั่วที่เรายังขังอยู่ในจิตของเรา ไม่มองเห็นความเป็นจริงในจิตของเราว่าตราบใดที่เรายังสร้างกรรมชั่วอยู่ ไม่เว้นแต่ละวัน แม้จะสร้างกรรมดี มันก็ไม่สามารถที่จะบรรเทาเบาบางกรรมชั่วที่เราสร้างได้ ดังนั้นสิ่งที่เราต้องตัดกำลังใจและตั้งสัจจะกับตัวเองให้มั่นคง ถ้าเราอยากจะเข้าใจสิ่งที่เราปฏิบัติให้จิตเกิดความเป็นปัญญาสามารถมองเห็นขันธ์ห้าตามความเป็นจริงได้ เราต้องมีสัจจะอธิษฐานในการที่เราจะไม่ทำกรรมชั่วอีกแล้ว เพราะว่าตราบใดที่เรายังทำกรรมชั่วสลับกับกรรมดีอยู่อย่างนี้ ผลของกรรมชั่วก็จะส่งผลให้เราเกิดความโง่ โง่เพราะอะไร เพราะว่าสิ่งที่พระพุทธองค์ทรงตรัสว่าร่างกายมันไม่เที่ยง ร่างกายมันเป็นทุกข์ ร่างกายมันไม่ใช่ตัวตน แต่ใจของเราเองมันก็ยังไม่เคยจะเชื่อ ไม่เคยจะยอมรับกฎของความเป็นจริงอย่างนี้ได้เลย พระพุทธองค์ทรงตรัสว่าการทำผิดศีลจะส่งผลทำให้เธอเป็นความทุกข์ทั้งทางร่างกายและทางจิตใจ เธอจงอย่าทำกรรมชั่วต่างๆเหล่านี้ จงอย่าคิดชั่ว พูดชั่วหรือทำชั่วกับบุคคลอื่น เราก็ยังไม่สามารถที่จะระงับยับยั้งสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้ เป็นเพราะอกุศลกรรมที่เราสร้างมา ดลจิตดลใจของพวกเรา ทำให้เราไม่สามารถที่จะบังคับได้ ไม่สามารถที่จะยับยั้งสิ่งต่างๆเหล่านี้ออกไปได้